มาครับพี่น้อง มื้อนี้ต้มเบียร์แบบบ้านๆ ไว้รับประทานในครัวเรือน อันดับแรกก็ต้องบดหม้อก่อนครับ บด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 เข้าไป บดหม้อก็อย่าไปแตกหลายนะครับ มันสิละเอียดโพด มันสิลงไปก้นหม้อแล้วมันก็สิไหม้ครับ แล้วมันก็สิตันได้พร้อมนะครับ แล้วก็อันนี้เขาเอิ้น mashing นะครับ ก็คือการสกัดน้ำตาลนะครับ เพื่อเฮ็ดเป็นน้ำเวิร์ต เขาเอิ้นน้ำเวิร์ต เสร็จแล้วนะครับ mashing ก็ถิ่มไว้ชั่วโมงหนึ่งนะครับ อุณหภูมิก็ตามสูตรไผสูตรมันนะครับ แบบนี้ก็เป็นกำลังใจให้ดีครับ ครับ แล้วก็หลับครับ แล้วก็นะครับ แช่ไว้นะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ mashing สกัดน้ำตาล เสร็จแล้วก็สิ mash out จักหน่อยนะครับ 78 องศา หลังจากนั้นก็เอิ้นว่า sparge ครับ อันนี้ sparge ก็คือเอาน้ำร้อนมาสกัดน้ำตาลรอบสุดท้ายครับ นี่ครับ บัดนี้ก็หลับคือเก่าครับ sparge ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เขาตอนไปเขาตัวทุย ตอนไปต่อไปเขาเอิ้นว่าต้มนะครับ การ boil ก็คือต้ม ก็คือปรุงรสนี่ล่ะ สิเอาขมส่ำใด เอาหอมแบบใดก็ใส่ฮอปใส่หยังตอนนี้ล่ะครับ นี่ครับ ก่อนต้มเฮาก็วัดน้ำตาลก่อน โอ้ หวานส่ำใดน้อ ก่อนต้ม เขาเอิ้น pre-boil นะครับ แล้วก็ต้ม โอเค เดือดแล้ว เปิ๊บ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 นะครับ เดือดแล้วก็รอจักหน่อยนะครับ รอให้ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เขาเอิ้น hot break นี่มันก็จะเป็นฟองขึ้นจังซี่ เขาเอิ้น hot break นะครับ หลังจาก hot break แล้วเฮาก็จับเวลาครับ 60 นาทีย้อนหลังครับ ก็ใส่ฮอปตามสูตรไผสูตรมัน แล้วแต่ไผมักไผมักมันนะครับ ก่อนสิครบชั่วโมงก็เอาแนวเฮ็ดความเย็นครับ เขาเอิ้น wort chiller ฆ่าเชื้อซะก่อนนะครับ wort chiller ใส่อันนี้เข้าไป สมุนไพรใส่เข้าไปฮอป หลังจากนั้นก็เขาเอิ้นว่า cool down นะครับ ก็เฮ็ดให้มันเย็นลง ให้มันเย็นเย็นเย็นลงมานะครับ ในอุณหภูมิที่เฮาคิดว่าใส่ยีสต์แล้วมันบ่ตายนะครับ แล้วยีสต์สิเฮ็ดงานดีก็ ต่อไปก็เอาใส่ถังครับ นี่เขาเอิ้นถังหมักนะครับ แล้วก็เทลงเลยครับ สองถังนะครับ ก็ต้องยกขึ้นนะครับ เพราะว่าให้เบียร์มันน้ำ ให้น้ำเวิร์ตมันมีออกซิเจนจักหน่อยนะครับ เพราะว่าออกซิเจนสิซ่อยให้ยีสต์กินดีนะครับ ใส่สองถังเสร็จแล้วก็ใส่ยีสต์ครับ ก็ใส่แบบนี้แหละครับ แบบบ้านๆก็ขออนุญาตใส่แบบนี้ไปเลยนะ เสร็จแล้วก็ต้องทำการสั่นๆๆๆๆ คนๆๆๆ แล้วซิมเบิ่งนะครับ เสียบ airlock แหน่จักหน่อยนะครับ โอเคแล้วแล้วนะครับ เอาเข้าตู้หมักนะครับ ตู้หมักก็อุณหภูมิอยู่ 18 ฮอด 20 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ล้าง อันนี้ก็ล้าง บางนี้ตื่นแล้วนะครับ ล้างก็ฉีดฉีด ล้างให้สะอาดครับ นี่ก็วัดน้ำตาลอีกแล้วนะครับ ก็ได้เท่าใดบุครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่ง เดี๋ยวก็แก้จักหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเมื่อยๆนะครับ จักแก้วนะครับ บ่พอดอกครับ ต้องแก้วสองนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม